คิมเบอร์ลี่นอนโพสท่าแซบแต่ชาวเน็ตดันทักหนุ่มหล่อข้างหลัง เป็นอีกหนึ่งคู่รักหวานแหววคบหาดูใจกันมานานอย่างคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริกับหมาก ปริญ ซึ่งทั้งคู่นั้นถูกจับตามองเรื่องการสร้างเรือนหอและเรื่องวิวาห์ปลายปีนี้ ซึ่งหนุ่มหมากก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่คู่ที่ทุกคนคาดเดากันว่าจะวิวาห์ปลายปีนี้แน่นอน แต่แต่งแน่ๆ และล่าสุดคิมเบอร์ลี่ก็ทำแฟนคลับและเพื่อนๆแซวกันกระหน่ำไอจีเมื่อโพสต์ภาพของตัวเองนอนโพสท่าอยู่บนเตียงแบบแซ่บๆ พร้อมทั้งแคปชั่นมีคนแอบมาส่องตลอดเลยอะ ซึ่งด้านหลังนั้นก็พบว่าเป็นหนุ่มหมากเปิดประตูเข้ามามองนั่นเองล่ะค่ะ งานนี้ไม่แซวคนข้างรักได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ